คุณเคยพบว่าตัวเองมีความทะเยอทะยานที่ไม่มีวันอิ่มใช่ไหมคะ แม้จะบรรลุเป้าหมายทางการเงิน หรือครอบครองสิ่งของมากมายแล้ว แต่ภายในกลับยังคงกระหายมากขึ้นเสมอ ความกระหายนี้ไม่ใช่ความทะเยอทะยานที่ดี แต่มันคือความโลภซึ่งเป็นพลังงานที่มุ่งเน้นการสะสมอย่างไม่มีเหตุผล จนบดบังความสุขในปัจจุบัน และนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงค่ะ ความโลภมักจะถูกขับเคลื่อนโดยความรู้สึกไม่มั่นคง หรือความว่างเปล่าภายใน ซึ่งทำให้เราเชื่อว่าการได้มาซึ่งสิ่งของหรือเงิน เท่านั้นจะสามารถเติมเต็มช่องว่างนั้นได้ แต่ความจริงคือ ความโลภเป็นเหมือนไฟที่ไม่มีวันดับ มันจะเผาผลาญความพอใจ ความสงบ และความสัมพันธ์ที่ดีของเรา คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก 8 เสียงในหัว ที่ทำให้เราพ่ายแพ้ต่อความโลภของตัวเอง พร้อมแนะนำวิธีในการเปลี่ยนความกระหาย จากการสะสมมาเป็นการค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตค่ะ 8 เสียงในหัวที่ทำให้คุณพ่ายแพ้ต่อความโลภของตัวเอง เสียงเหล่านี้ทำงานโดยการบิดเบือนการรับรู้ของเราเกี่ยวกับความเสี่ยง ความจำเป็น และความสุขทำให้เราติดอยู่ในวงจรของการแสวงหาสิ่งที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่สิ้นสุดค่ะ 1. เสียงผู้เสพติดความรู้สึกของการชัยแห่งชัยชนะ The Victory High Addict เสียงนี้เชื่อว่าการได้มาซึ่งสิ่งของหรือเงินเพิ่ม คือความรู้สึกสูงสุดที่ต้องไล่ล่า เสียงนี้จะพูดว่า ความชัยชนะครั้งนี้ให้ความรู้สึกดีมาก เราต้องการมันอีกครั้ง หรือความตื่นเต้นของการได้มาซึ่งสิ่งใหม่คือไมเนงของชีวิต ซึ่งทำให้เราเสพติดสารโดพามีน ที่หลั่งออกมาเมื่อเราบรรลุเป้าหมายใหม่ค่ะ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เรามองข้ามความสุขที่ยั่งยืน เช่น ความสงบและความสัมพันธ์ที่ดี แล้วหันไปพึ่งพาความตื่นเต้นที่ฉาบฉวยของการสะสมแทน เราจะไล่ล่าความรู้สึกชนะอย่างไม่หยุดหย่อน แม้จะต้องแลกมากับความเสี่ยงที่ไม่สมเหตุสมผล แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการหาความสุขจากความพอเพียง หรือ contentment จงเปลี่ยนจากการแสวงหาความตื่นเต้นของการได้มา เป็นการดื่มด่ำกับความรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว การลดความเร็วลงและเพลิดเพลินกับปัจจุบัน คือการลดอำนาจของเสียงนี้ค่ะ 2. เสียงผู้หลีกเลี่ยงความว่างเปล่าภายใน The Inner Emptiness Filler เสียงนี้เชื่อว่าสิ่งของหรือเงินเท่านั้นจะเติมเต็มความรู้สึกขาดแคลนหรือความไม่มั่นคงได้ เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าเรามีเงินมากพอ เราจะไม่ต้องรู้สึกกลัวอีกต่อไป หรือความว่างเปล่าภายในนี้จะหายไปเมื่อเราซื้อของชิ้นใหญ่ได้ ความโลภจึงเป็นนกลไกป้องกันความรู้สึกที่เจ็บปวดภายใน ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราใช้เงินและทรัพย์สินเป็นเครื่องมือในการเยียวยาความไม่มั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ไม่ยั่งยืนค่ะ เพราะความรู้สึกขาดแคลนนั้น มีรากฐานทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่ทางวัตถุ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการเผชิญหน้ากับความรู้สึกไม่มั่นคงค่ะ จงใช้เวลาในการทำสมาธิ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเข้าใจว่าความว่างเปล่าภายในมาจากไหน การลงทุนในสุขภาพจิตและความสัมพันธ์ที่แท้จริง คือการเติมเต็มที่ยั่งยืนที่สุด 3. เสียงนักยกระดับความเสี่ยง The Risk Escalator เสียงนี้เชื่อว่าต้องเพิ่มความเสี่ยงให้มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าตื่นเต้นกว่าเดิม เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าลงทุนก้อนนี้เข้าไปอีก เราจะรวยเร็วขึ้นมาก หรือเราต้องทุ่มทั้งหมดเพื่อวันชนะเกมนี้ ซึ่งเป็นการมองว่าการเสี่ยงคือเกมที่ต้องเอาชนะค่ะ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เกิดการประเมินความเสี่ยงที่บิดเบือน และนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผล ความโลภที่เพิ่มขึ้น จะทำให้เราละเลยสัญญาณเตือนให้หยุด และพร้อมจะเดิมพันในสิ่งที่อาจทำลายทุกสิ่งที่สร้างมา แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการกำหนดจุดหยุดขาดทุนที่เข้มงวด และทำตามนั้นอย่างเคร่งครัดค่ะ จงกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าเมื่อใดควรพอ และให้คุณค่ากับความสม่ำเสมอ และความมั่นคงมากกว่าโอกาสที่จะรวยเร็วเพียงครั้งเดียวค่ะ 4. เสียงผู้ยึดติดกับตัวเลขที่ไม่มีวันพอ The Never Ending Metric เสียงนี้มักจะพูดว่า เมื่อถึงตัวเลขนี้แล้ว เราก็ต้องไปที่ตัวเลขถัดไปทันที เสียงนี้จะกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เช่น เมื่อมีเงิน 10 ล้านแล้วก็ต้องมี 100 ล้าน ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับการบรรลุเป้าหมายใด ๆ ได้เลยค่ะ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราละเลยชีวิตที่แท้จริงในปัจจุบัน เพราะความสุขของเราถูกผูกติดกับตัวเลขในอนาคตที่ไม่มีวันมาถึง เราจะใช้เวลาทั้งหมดในการไล่ล่าตัวเลขใหม่ๆ โดยไม่ได้ใช้ประโยชน์จากความมั่งคั่งที่มีอยู่แล้วค่ะ แนวทางตอบโต้ ต้องฝึกการกำหนดความพอเพียงที่ชัดเจน จงถามตัวเองว่าจำนวนเงินหรือทรัพย์สินเท่าใดที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตตามคุณค่าที่แท้จริงได้ การนิยามความพอคือการใส่จุดจบให้กับเกมที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ค่ะ
5. เสียงผู้เปรียบเทียบเชิงสถานะ The Status Comparator เสียงนี้เชื่อว่าคุณค่าถูกวัดจากสิ่งที่ครอบครอง และต้องมากกว่าคู่แข่งเสมอ เสียงนี้จะพูดว่า เราต้องมีรถที่หรูหรากว่าเพื่อนร่วมงาน หรือเราต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเราประสบความสำเร็จกว่า ความโลภจึงเป็นเครื่องมือในการแสดงสถานะทางสังคม ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราใช้จ่ายเกินความจำเป็น เพื่อให้ทันกับมาตรฐานของผู้อื่น คือการสร้างความกดดันให้ตัวเองอย่างไม่สิ้นสุด แนวทางต่อโต้ ต้องฝึกการหาคุณค่าจากอิสรภาพ จงให้คุณค่ากับอิสรภาพทางการเงิน คือการมีหนี้สินน้อยมากกว่าภาพลักษณ์ภายนอก การตัดสินใจโดยอิงจากคุณค่าของเราเอง ไม่ใช่การเปรียบเทียบทางสังคม 6. เสียงผู้ปฏิเสธการจำกัดขอบเขต The Boundary Denier เสียงนี้เชื่อว่าความสามารถในการได้มาซึ่งสิ่งของนั้นไม่มีขีดจำกัด และละเลยสัญญาณเตือนให้หยุด เสียงนี้จะพูดว่า กฎเกณฑ์ไม่ใช่สำหรับเรา หรือเราสามารถทำงานหนักได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพหรือความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นการมองข้ามต้นทุนที่แท้จริงของความโลภ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราเสียสละความสัมพันธ์ สุขภาพ และเวลาเพื่อแลกกับการสะสมเพิ่มเติม ความโลภที่ไม่มีขอบเขตจะทำให้เราขาดความยับยั้งชั่งใจ และทำลายความสมดุลในชีวิต แนวทางต่อโต้ ต้องฝึกการตั้งขีดจำกัดที่เข้มงวดในทุกด้าน จงกำหนดขีดจำกัดด้านเวลาที่ใช้ในการทำงาน และขีดจำกัดด้านการเงินที่เราสามารถเสี่ยงได้ การให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์ของชีวิตเหนือกว่าการสะสม 7. เสียงผู้กลัวการพลาดโอกาสครั้งสุดท้าย The Ultimate FOMO เสียงนี้เชื่อว่าโอกาสในการรวยครั้งสุดท้ายกำลังจะหมดไป และต้องรีบคว้าไว้ เสียงนี้จะพูดว่า ถ้าไม่ลงทุนในสิ่งนี้ตอนนี้เราจะเสียดายไปตลอดชีวิต หรือนี่คือโอกาสเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของเรา ซึ่งเป็นการใช้ความตื่นตระหนกมาผลักดันการตัดสินใจ ผลกระทบเชิงลบ เสียงนี้ทำให้เราตัดสินใจอย่างเร่งรีบ โดยขาดการวิเคราะห์ที่รอบคอบ และหลงกลไปกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือแผนการที่ดูดีเกินจริง Get Rich Quick Scheme ความโลภที่เกิดจากโฟโมเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียเงินจำนวนมาก แนวทางต่อโต้ ต้องฝึกการยอมรับว่ามีโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นเสมอ จงตระหนักว่าการมีวินัยและการอดทนสำคัญกว่าการคว้าโอกาสเพียงครั้งเดียว จงถามตัวเองว่า ถ้าโอกาสนี้ดีจริง ทำไมเราต้องรีบตัดสินใจตอนนี้ 8. เสียงผู้กำหนดนิยามความจำเป็นที่บิดเบือน The Distorted Need Definer เสียงนี้มักจะบิดเบือนความหรูหราให้กลายเป็นความจำเป็น เพื่อเหตุผลทางธุรกิจหรือชีวิต เสียงนี้จะพูดว่า เราจำเป็นต้องมีบ้านหลังที่สองเพื่อการผ่อนคลาย หรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมนี้เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสร้างภาพลักษณ์ทางธุรกิจ ผลกระทบเชิงลบ การบิดเบือนนี้ทำให้เราไม่สามารถแยกแยะความต้องการกับความปรารถนาได้ และทำให้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตของเราสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรักษาสถานะทางวัตถุที่บิดเบือนนี้ไว้ แนวทางต่อโต้ ต้องฝึกการทบทวนความจำเป็นอย่างซื่อสัตย์ จงถามตัวเองว่า สิ่งนี้เป็นความต้องการพื้นฐาน หรือเป็นเพียงความปรารถนาทางอารมณ์ การใช้หลักการ minimalism คือการมีชีวิตแบบเรียบง่าย แต่มีคุณภาพในบางส่วนของชีวิต เป็นการลดอำนาจของเสียงนี้ กุญแจสู่การค้นพบความพอเพียง Key to finding enough การเอาชนะความโลภคือการทวงคืนความสงบภายใน และการค้นพบว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีเวลาและอิสรภาพ 1. การกำหนดจุดหยุดพอ Defining the stop gain point ความโลภคือการไม่รู้จักหยุด จงกำหนดจุดหยุดรับ คือ stop gain ที่ชัดเจนในแต่ละความสำเร็จ เมื่อบรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว จงถอนตัวและใช้เวลาในการดื่มด่ำกับผลลัพธ์นั้น การรู้จักถอนตัว คือการควบคุมความโลภให้ได้ผลในระยะสั้น และทำให้เราได้หยุดพักอย่างแท้จริง 2. การฝึกความพอเพียงอย่างรุนแรง Practicing radical contentment ความสุขที่มีอยู่แล้ว จงใช้เวลาทุกวันในการขอบคุณสิ่งที่เรามีอย่างเจาะจง ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน แต่รวมถึงสุขภาพ ความสัมพันธ์และเวลาว่าง การฝึกความพอเพียงอย่างรุนแรง คือการตอกย้ำให้เสียงในหัวเห็นว่า เรามีมากพอแล้วในตอนนี้ 3. การแยกเราออกจากสิ่งที่เรามี Separate self from possession คุณค่าที่แท้จริงคือภายใน จงเตือนตัวเองว่า คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ครอบครอง จงลงทุนในสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต เช่นความรู้ ประสบการณ์ และการพัฒนาบุคลิกภาพ การลงทุนในคุณค่าภายใน คือการทำให้ความโลภในสิ่งภายนอกลดลง ความโลภเป็นเหมือนผีหิว คือ hungry ghost ที่ไม่มีทางอิ่ม คือการที่เราจะหลุดพ้นจากมันได้ คือการปฏิเสธที่จะให้อาหารแก่เสียงนั้น และหันมาเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเรา ด้วยความพอใจ ความสงบ และการรับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เรามีอยู่แล้วในวันนี้ ค่ะ